สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเว็บ toluna นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับการดาวน์โหลดแอป toluna นะครับมาใช้งานนะครับ ปกติเนี่ยแอป toluna เนี่ยอาจจะเป็นเว็บไซต์นะครับ คือเราใช้งานผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะเข้ามาในเบราว์เซอร์แบบนี้นะครับ บางทีการโหลดอะไรเนี่ยมันอาจจะล่าช้าล่าช้ากว่า ถ้าเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะรวดเร็วและก็สะดวกกว่านั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดาวน์โหลดกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำสักนิดนึงสำหรับเพื่อนที่มาดูคลิปนี้แล้วสนใจการหาเงินผ่านแบบสอบถาม toluna นะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ สามารถทำเงินได้ครั้งละสองร้อยนะครับ อันนี้ไม่ใช่วันละสองร้อยนะครับ ครั้งละสองร้อยนะครับ หมายความว่าครั้งนึงเนี่ยเราอาจจะทำกี่วันก็คือแล้วแต่คะแนนเรานะครับ toluna เนี่ยเป็นเว็บแบบสำรวจนะครับ คล้ายๆกับอีกหลายๆเว็บนะครับ ซึ่งเวลาทำแบบสำรวจในเว็บ toluna เนี่ยก็จะเป็นแบบสำรวจให้เราทำกรอกไปง่ายๆนะครับ ผ่านผ่านปุ๊บเนี่ยจะได้คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เราทำแบบสำรวจใน toluna เนี่ยเราจะได้คะแนนนะครับ พอเราได้คะแนนเรานำคะแนนตรงนี้เนี่ยมาแลกเป็นของรางวัลนะครับ ของรางวัลก็ตามนี้เลย มีเงินสดนะครับ มีบัตรเติมเงิน มีบัตรกำนัลห้างต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำแบบสำรวจก็คือได้เงินนั่นเองในเว็บ toluna นะครับ อันนี้คือที่มาของเว็บนะครับ แล้วก็เราจะได้เงินอย่างไรประมาณนี้นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอมาอัปเดตการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ใครที่มีสมาชิกในเว็บไซต์อยู่แล้วก็เข้าไปล็อกอินนะได้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนที่จะสมัครสมาชิกนะครับ ก็แนะนำให้สมัครก่อนนะครับ สมัครบนเบราว์เซอร์ก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปดาวน์โหลดนะครับ ก็เดี๋ยวผมแนบลิงก์สมัครไว้ให้ใต้คลิปนะครับ โอเค วิธีจะดาวน์โหลดแอป toluna ง่ายๆเลยนะครับ คือกดเข้ามาในเว็บไซต์ toluna นะครับ ก็คือลิงก์ใต้คลิปผมก็ได้นะครับ ผมแนบลิงก์ไว้ให้ เป็นลิงก์สมัครเพื่อนๆก็กดเข้าสู่ระบบมา หรือใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัครก่อน สมัครแล้วก็เข้ามาล็อกอินในเว็บนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายๆเดี๋ยวผมแนบไว้ให้ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นกรอกทีละขั้นตอนไปนะครับ ไม่เกินหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วนะครับจากนั้นมากดป้ายด้านล่างเลยนะครับ แบบสอบถามเคลื่อนที่ดาวน์โหลดแอปใหม่ตรงนี้นะครับ ได้ทั้ง Android และ iOS เลยครับ กดมาตรงนี้นะครับ เขาก็จะรันมาที่ ของถ้าของผม ผมใช้เป็นระบบ Android ก็รันมา Google Play นะครับ ใครใช้ iPhone ก็ ไป App Store ให้เลยนะครับ คราวนี้ก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ มียอดติดตั้งประมาณ หนึ่งล้านดาวน์โหลดแล้วนะครับ toluna นะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีของ toluna ก็คือการจ่ายเงินเนี่ยค่อนข้างตอนนี้คือการจ่ายเงินขั้นต่ำเนี่ยถือว่าน้อยสุดนะครับ น้อยสุดนี่คือดีนะครับ เพราะว่าเราถอนได้ไวมากกว่านะครับ ถ้าเว็บไหนที่ขั้นต่ำแบบสูงๆเป็นหลักพันเนี่ย คือเราใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับแอป toluna คือ อ่าการถอนเงินแค่ อ่าสอง สองร้อยบาทนี่คือขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนโดยประมาณนะครับ แล้วก็แบบสำรวจเนี่ยมีคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ทำผ่านทุกอันนะครับ ซึ่งแบบสำรวจเนี่ยเราไม่ได้ทำผ่านทุกฉบับอยู่แล้วแหละนะครับ ในทุกๆเว็บไซต์หรือว่าทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับ มันจะผ่านประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คนตอบนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้รอติดตั้งก่อนครับ โอเคครับ ก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เรากดเปิดเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ toluna นะครับ อ่า ก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ กรณีถ้าเรามีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ก็ก็คือกดผ่านลิงก์สมัครเข้ามาก็จะสมัครให้เรียบร้อย แล้วก็กดหน้าดาวน์โหลดมาดาวน์โหลดเสร็จก็คือกดลงชื่อเข้าใช้ต่อได้เลยนะครับ อ่า ก็ใส่อีเมลรหัสผ่านให้เรียบร้อย ก็คืออีเมลรหัสผ่านที่เราได้ตั้งเมื่อสักครู่นี้เอง หรือใครที่สมัครไว้แล้วเนี่ย อ่า ให้กดที่อีเมลใส่ใส่อีเมลที่เราเคยสมัครแล้วก็รหัสผ่านนะครับ อ่า ถ้าถ้าจำรหัสผ่านไม่ได้ก็กดลืมรหัสนะครับ เขาจะมีลิงก์ส่งไปให้ยังเมลที่เราล็อกอินกับ อ่า บัญชี toluna นะครับ จะเป็นลิงก์ให้กดรีเซ็ตรหัสผ่านแล้วก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ได้นะครับ กรณีลืมนะครับ อ่า โอเค เข้ามาก็จะแบบนี้เลยนะครับ ทางแอปเขาจะลิงก์กับทางเว็บไซต์โดยอัตโนมัติเลยนะครับ คะแนนผมก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมไม่หายไปไหนแน่นอนนะครับ ถ้าใส่ อ่า เมลแล้วก็รหัสผ่านถูกนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเข้าในเว็บเนี่ยมันจะไม่ไม่จะไม่เห็นแบบสอบถามแบบนี้ ถ้าเข้าในแอปเนี่ยคือจะเห็นเพิ่มมาอีกนะฮะ อ่า ก็คือในเว็บเนี่ยเขาจะบอกรวมๆเลยว่าตอนนี้ทำได้ประมาณกี่คะแนน แต่ว่าถ้าในแอปเนี่ยคือเขาจะบอกด้วยแบบสำรวจปิดเร็วนะครับ แบบสำรวจสั้นแบบสำรวจพรีเมียมนะครับ ก็คือ ระยะเวลาน้อยอาจจะได้คะแนนที่น้อยลงมานะครับขณะอ่าเวลาทำที่มันนานเนี่ยคะแนนตอบแทนมันก็สูงนะครับ เว็บนี้คือแลกของ หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนนะครับ อันนี้คือทำหมดเนี่ยก็ได้ประมาณ ห้าพัน แล้วนะครับ อ่านะครับ อันนี้คือวิธีใช้งานบนแอปพลิเคชันนะครับ มันสะดวกกว่า แล้วคราวนี้เนี่ยอีกข้อดีหนึ่งก็คือเวลาเรากดมาที่รูปถ้วยเนี่ย มันจะเป็นของรางวัลที่เราจะสามารถแลกได้ เราดูเป็นแบบ อ่า ดูเป็นแบบว่า เป็นหลอดเลยนะครับ หลอดว่าหลอดเต็มเนี่ยคือเหมือนว่า อ่า คะแนนเนี้ยหกสิบ อ่า หนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนนะครับ เรามีคะแนนเท่าไหร่นะครับ หลอดเนี่ยพอหลอดเต็มคือเราก็แลกได้นะครับ มันก็เป็นวิธีดูอีกอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับในการดูนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ประมาณนี้ ส่วนเงินเงินสด PayPal ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลองดูว่าเราจะแลกอะไรนะครับ พวกอันนี้เนี่ยจะได้เป็นโค้ดนะครับ แต่ส่วนเป็นบัตรกำนัลเนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะส่งของมาให้เรานะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วนสลาก toluna นี่ก็ลองเล่นดูได้ เดี๋ยววันหลังผมมาสอนเล่นนะครับ ส่วนแลกได้ในขณะนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนแบบสอบถามเนี่ยวันนี้ก็มีอัปเดตมาใหม่เช่นกันครับ เมื่อวันซืนผมได้อัปเดตไปนะครับ มีประมาณ สามพัน คะแนน แต่ว่าตอนนี้เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ มีเหลืออีกสามฉบับเลยนะครับ ให้เราทำนะครับ รวมกันก็ประมาณเกือบๆ ห้าพัน คะแนนนะครับ คืออันนี้ทำให้ผ่านยันยันข้อสุดท้ายยันคือยันฉบับสุดท้ายเนี่ยเราจะได้คะแนนเต็มเลยนะครับ ทำให้เสร็จสิ้นแล้วก็ปิดกดตกลงให้เรียบร้อยนะครับ อย่ากดปิดนะครับ กดตกลงให้เรียบร้อย ซึ่งนะครับวิธีทำคือกดเข้าไปแบบนี้นะครับ หาง่ายๆเลยนะครับ กดอันนี้นะครับ ประมาณห้านาทีก็เสร็จแล้วอันนี้นะครับ สอง สองพัน คะแนนนะครับ เขาจะแจ้งนะครับแบบนี้นะฮะ ซึ่งแบบสำรวจเนี่ยผมไม่สามารถที่จะทำให้ดูได้นะครับ ทำให้ดูไม่ได้เพราะว่า ทางเว็บเนี่ยนะครับเป็นกฎเขาเลยว่าจะไม่ให้ข้อมูลเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยตอบมันไม่มีโอกาสที่ข้อมูลจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ อาจจะใกล้เคียงกัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ อันนี้คือโอเค แต่ว่าถ้าข้อมูลมันเหมือนกันหมดเนี่ยนะครับ ทางผู้สนับสนุนนะครับที่ส่งแบบสำรวจมาให้ทางเว็บเนี่ยครับเขาอาจจะได้ข้อมูลที่ อ่ามันใช้งานจริงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ก๊อปกันไปประมาณนี้ครับก็จะมีผลต่อทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับคราวนี้มีเมื่อมีผลต่อเว็บไซต์เนี่ยมันก็มีผลต่อผู้มาใช้งานผู้บริโภคแบบเราด้วยนะครับตรงนี้ก็คือตอบตามความเข้าใจของเพื่อนๆเลยมันไม่ยากนะครับมันเป็นการตอบคำถามง่ายๆก็คือการทำแบบสำรวจนั่นเอง เชื่อว่าทุกคนเคยทำนะครับอย่างเช่นเนี่ยฮะคุณคือเพศอะไรง่ายๆอายุเท่าไหร่ประมาณนี้ครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ก็กดเสร็จกดเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยจนถึงข้อสุดท้ายแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นตกลงมาระบบก็จะเด้ง เข้ามาประมาณนี้นะครับเด้งเข้ามาหน้าแรกแล้วก็ได้คะแนนนั่นเองนะครับ คะแนนก็จะรีเซ็ตนะครับโอเคนะครับประมาณนี้แต่ว่าเวลาทำนี่อย่ากดออกนะครับเพราะว่าถ้ากดออกมันจะเป็นแบบนี้ให้เราเข้าไปทำใหม่นะฮะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดตแบบสอบถามที่มาใหม่แล้วก็วิธีดาวน์โหลดใช้งานแอปพลิเคชัน toluna นะครับบนมือถือนะครับหรือใครจะใช้เป็นเบราว์เซอร์อยู่ก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยแต่ผมส่วนตัวผมคิดว่าบนแอปพลิเคชันก็สะดวกอยู่นะครับเพราะว่าบางทีเรากดย้อนกลับเนี่ยมันไม่เด้งไปหน้าไหนนะครับผมโอเคครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการทำเงินแล้วก็การสมัครนะครับ toluna นะครับเดี๋ยวคลิปอื่นๆเนี่ยผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆเลยสำหรับแบบสอบถามที่มันมาใหม่เนี่ยผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆจะได้มาทำทันเวลาเพราะว่าแบบสอบถามเนี่ยมันมีระยะเวลาของมันด้วยนะครับหรือถ้าแบบสอบถามมันหมดเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำนะครับอย่างเช่นแบบคนอื่นทำหมดอะไรประมาณนี้นะครับโอเคถ้าใครไม่อยากพลาดแบบสำรวจแบบนี้เนี่ยอยากอัปเดตปุ๊บแล้วรีบเข้าไปทำเลยเนี่ยนะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง อินดี้ Channel ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตคลิปใหม่เพื่อนๆกดเข้ามาดูแล้วก็เข้าไปทำแบบสำรวจได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ